มหันตภัยแผ่นดินไหวเมียนมายอดเสียชีวิตพุ่งเกิน 1,600 รายซ้ำเผชิญวิกฤตด้านมนุษยธรรม หลังเกิดเหตุแผ่นดินไหวขนาด 7.7 แมกนิจูดในภูมิภาคสกายประเทศเมียนมาเมื่อวันที่ 28 มีนาคม 2568 ที่ผ่านมา โดยมีศูนย์กลางใกล้กับเมืองมันทะเลซึ่งเป็นเมืองใหญ่อันดับ 2 ของประเทศสำนักข่าวต่างประเทศรายงานล่าสุดว่าแรงสั่นสะเทือนจากเหตุแผ่นดินไหวได้ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตแล้วมากกว่า 1,600 คนบาดเจ็บกว่า 3,400 คนและอีกหลายร้อยคนยังคงสูญหาย แผ่นดินไหวครั้งนี้สร้างความเสียหายอย่างรุนแรงต่อโครงสร้างพื้นฐานรวมถึงสะพานถนนสนามบินและระบบสื่อสารทำให้การดำเนินการกู้ภัยและบรรเทาทุกข์เป็นไปอย่างยากลำบาก ทั้งนี้สหพันธ์สภากาชาดและสภาเสี้ยววงเดือนแดงระหว่างประเทศ IFRC ได้ออกมาเตือนว่าเมียนมากำลังเผชิญกับวิกฤตด้านมนุษยธรรมเนื่องจากความต้องการความช่วยเหลือเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง โดยทาง IFRC ได้เปิดตัวการระดมทุนฉุกเฉินเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยในเมียนมา สถานการณ์ในเมียนมายังคงวิกฤตโดยมีความจำเป็นเร่งด่วนในการให้ความช่วยเหลือด้านอาหารน้ำยาและที่พักพิงแก่ผู้ประสบภัยประชาคมระหว่างประเทศกำลังระดมความช่วยเหลือเพื่อสนับสนุนการฟื้นฟูและบรรเทาทุกข์ในพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบ นอกจากนี้ยังมีรายงานว่ากลุ่มต่อต้านรัฐบาลในเมียนมาได้ประกาศหยุดยิงเป็นเวลา 2 สัปดาห์ในพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจากแผ่นดินไหวเพื่ออำนวยความสะดวกในการดำเนินการกู้ภัยและบรรเทาทุกข์